โอเคครับ อันนี้ผมก็ใช้มือถือถ่ายนะครับ เพราะว่าใน GoPro ผมนี้ memory เต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้มาที่วัดที่เจดีย์ชเวดากองนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญที่ถ้าใครมาย่างกุ้งคือต้องมาไหว้ที่นี่นะครับชเวดากอง ครับตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงนะครับ มาที่ชเวดากองนะครับ น่าจะร้อนอยู่นะ เพราะว่าแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย ตอนนี้ค่าเข้าก็คนละ20,000จาร์ดนะครับ ขึ้นละแต่ก่อน10,000จาร์ดแต่นี้เป็น20,000จาร์ดก็ถ้าเทียบเงินไทยตอนนี้ก็200 บาทนะครับ ก็โอเค ก็ไม่แพงนะครับผม
200
พอได้เสร็จก็มีนี้
แมน
แล้วก็มีตั๋ว
ตั๋วให้
มีตั๋ว
เอาเงินใครเนี่ย อ้าว ตู้ ATM ก็มีทำไมไม่เอา ATM มาวะ
หลายตังค์หลายตังค์กดเสียค่าหลายตังค์
อันนี้
ใช่ยืมลูกพี่มีตั๋วเนาะไม่เสียค่ากดด้วย
อันนี้ตู้ ATM ใช้ได้เนอะ
น่าจะได้
ใจกอนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ที่ใจกอมันปิดเลยครับ อันนี้ที่ชเวดากองมีตู้ ATM อยู่ โอเคครับ อันนี้ผมก็ใช้มือถือถ่ายนะครับ เพราะว่าใน GoPro ผมนี้ memory เต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้มาที่วัดที่เจดีย์ชเวดากองนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญที่ถ้าใครมาย่างกุ้งคือต้องมาไหว้ที่นี่นะครับชเวดากอง เวลาตอนนี้ก็คือบ่าย 3 โมงครับ ค่อนข้างแดดแรงอยู่ ต้องมาช่วงเย็นๆมืดๆครับชเวดากอง ส่วนใหญ่ที่ดูนะครับที่ชเวดากองก็มีแต่ชาวพม่านะครับ คนต่างชาตินี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ แต่ก็คึกคักนะครับ อันนี้ชีนะครับเนี่ยสีชุดสีชมพูนี่คือชีพม่า โอเค Thailand Thailand <laughs> เดี๋ยวไหว้พระ สามเณรน้อย ครับเดี๋ยวขอตัวไหว้พระก่อนนะครับผม นะครับก็ถ่ายบรรยากาศนะครับในเจดีย์ชเวดากองนะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ3:20ละค่อนข้างร้อนอยู่พอสมควร แต่คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่เป็นคนชาวพม่าซะส่วนใหญ่นะครับผม ไม่เห็นนักท่องเที่ยว ที่เป็นชาวต่างชาตินะ บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ ในช่วง เกือบเย็นละ แต่ว่า แนะนำนะครับ ถ้ามาไหว้ชเวดากองมาช่วงประมาณสัก6 โมงนะครับ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งจะสวยมาก เพราะว่าเขาจะเปิดไฟด้วยครับ แล้วอากาศก็จะไม่ร้อน แต่กลางวันก็สวยแบบนะ จุดนี้เป็นจุดที่สามารถเข้าไปในเจดีย์ได้นะครับ แต่ว่าที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กับพระนะเดินเข้าช่องนี้นะครับ ผ่านไปแล้วก็เดินเข้าไป ไปในองค์เจดีย์เลย
ไปเช็ดพื้นละ
ตรงนี้เขาก็เตรียมที่จะถูพื้นนะครับ ถูพื้นกัน นะครับ อันนี้ในชเวดากองก็จะมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ มีอยู่องค์หนึ่งครับ ก็ ใครมาก็มา ไหว้สักการะได้นะครับผม ตรงนี้ชาวพม่าก็มานั่งรอสวดน่าจะสวดมนต์นะ เป็นกลุ่มเลย เนี่ย มาไหว้ก็ตรงนี้กัน โอเคครับวันนี้มีจุดหนึ่งทางบอยบอกว่า เวลามาต้องมาไหว้นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนไทยมาทุกคนส่วนใหญ่จะมาไหว้ตรงจุดนี้ครับ แล้วก็เป็นน้ำพระพุทธบาทตรงหน้าปกนะครับ และน้ำศักดิ์สิทธิ์นะตรงนี้
น้ำลูกหัวคนส่วนใหญ่เขากินกัน
จุดนี้นะครับคือมาต้องไหว้นะครับ เป็นสิ่งจุดที่ ศักดิ์สิทธิ์จุดหนึ่งในชเวดากองนะครับ ผมเดี๋ยวขอตัวไหว้ก่อนนะครับผม แล้วก็อีกจุดนึงนะครับ บอยบอกว่าถ้ามาเราต้องมาไหว้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน บอยนี่เป็นอะไรนะพญายักษ์เหรอ
เป็นแม่ยักษ์ที่เฝ้าพระเจดีย์
อ๋อเป็นแม่ยักษ์ที่เฝ้าพระเจดีย์ชเวดากอง
เขาบอกว่าท่านขจัดเคราะห์กรรมขจัดเวรกรรมใครมาขอก็จะขอเกี่ยวเรื่องเวรกรรมเคราะห์กรรมวิบากกรรม
อ๋อไม่ถึงว่า
ปล่อยให้
โอเค ถ้าใครมีเหมือนวิบากกรรมเคราะห์กรรมเจ็บป่วยพวกนี้ถูกป่ะเหมือนโรคเวรโรคกรรม
ที่ดีขึ้นให้ท่านขจัดปัดเป่าไป
แม่ยักษ์เฝ้าเจดีย์ชเวดากอง
เขานิยมถวายบุหรี่ด้วยนะเขาบอกนิยมถวายบุหรี่ ผ้าสีเขียว
นี่ไงสีเขียวอ๋อเป็นผ้าสีเขียวใช่ป่ะ
ใช่
นี่แหละ
เอาเข้ามาดิ
นี่เป็นแม่ยักษ์นะครับที่เฝ้าองค์เจดีย์ชเวดากอง ครับตอนนี้หน้าตารู้สึกหมดแรงมากครับ ตอนนี้ก็ประมาณ จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับ ที่ชเวดากองนะครับ ก็ เดี๋ยวมีวัดสุดท้ายนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะไปก็คือโบสถ์ทองนะครับโบสถ์ทอง ซึ่ง อยู่จากห่างจากที่นี่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ สำหรับตรงจุดที่ชเวดากองก็ขอ จบตรงจุดนี้นะครับ เท่านี้นะครับผม